สาม
สวัสดีครับวันนี้พบกับรถมือสองร้อยเอ็ด OTTO USED CAR นะครับวันนี้มี Ford Ranger นะครับสำหรับท่านใดที่อยากหาเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับรถมีสเต็ปมียางสามสามนะครับ เป็นยางตะขาบนะครับสามสามล้อพาโดนะครับ ชุดนี้รถพร้อมลุยนะครับผมเป็นรถพร้อมลุยเลยใครเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับราคาคันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครื่อง สองจุดห้า เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เอ่อโมปั๊มสิบสองมิลแล้วนะครับผมโมปั๊มสิบสองมิลหมดไปหมื่นกว่าบาทนะครับ คันนี้เต็มสเต็ปนะครับก็ แล้วก็รถนี่บอดี้บางเดิมนะครับเกียร์โฟใช้งานปกตินะครับรถคันนี้มีเล่มนะครับมีเล่ม แต่ว่าไม่ไม่โอนนะครับภาษีหกหกนะครับผม เล่มไม่โอนนะครับรถชื่อบริษัทนะครับผม คันนี้ใครจะเอาไปใช้งาน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับผมระบบเกียร์ โฟร์ wheel ใช้งานปกติมาดูด้านท้ายครับแม็กไลเนอร์มีพร้อมนะครับ แม็กไลเนอร์ฟอร์ดแท้นะครับผมรถท้ายเดิมบางๆนะครับช่วงล่าง คัสซีสวยนะครับไม่มีผุไม่มีดามไม่มีตัดต่อ นะครับ สีเดิมๆบางๆบางป้องทุกชิ้นนะครับ บางเฉียบจริงๆอันนี้เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องไม่มีชนนะครับดูเข้มมุมซ้ายมุมขวา นะครับมุมซ้ายมุมขวาไม่มีชนนะครับ เครื่องดีไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องดีไม่มีเยิ้ม
ส่องให้ดูจะจะแบบนี้เลยนะครับ
ปั๊มสิบสองมิลนะครับคันนี้
นี่ แห้งจัด ปั๊มโมเรียบร้อยนะครับเลี่ยมๆ
เครื่องนิ่มๆ เครื่องนิ่ม ดู ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทน้ำไม่มีดันนะครับ น้ำไม่มีดันไม่มีไอ โมมิวไฟขึ้นปกตินะครับ ไฟขึ้นปกติ
โอ้ทรงนี้หน่อยไม่แท้นะไม่เสียงเก้า
โอ้ย ดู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 คันเร่งครับดูคันเร่ง ดูดูครับดูเท้าครับ ตามเท้าเลยครับ
ตึงๆครับตึงๆ
ก็ ถือว่าโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับใครอยากได้รถแรงๆแล้วก็เอาไป เอาไปเล่นนะครับเข้าไร่เข้าสวนนะครับแบบไม่ได้สละไม่ได้เสียดายรถมากนะครับเอาไปลุยได้เลยนะครับคันนี้
อืม
ก็สเต็ปจบๆนะครับพร้อมใช้งานราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดสนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง นะครับหรือทักเพจ OTTO USED CAR เข้ามาได้เลยนะครับผม หรือหน้าเฟซผมศิวกรชัยโยครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ